สวัสดีครับ มาเด้อคุณ FC เด้อมากินข้าวนำกันตำแตงครับมื้อนี้ แซ่บๆนำกันนะครับตำแตง ปิ้งปลาทูครับ มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกัน กินข้าวนำลุงเพชรตำแตงแซ่บๆนะครับ มาครับ ไปกินนำกัน ตำแตง ข้าวเที่ยงลุงเพชรเด้อคุณ FC เด้อ มื้อเช้านี่ก็กินแต่ตี 5มาครับ หิวข้าวมื้อเช้าเลิกงานมาก็กินข้าวเลยก็นอนครับ เพิ่งตื่นมาตอนเที่ยงนะครับ นี่ก็บ่ายโมงแล้วครับ แซ่บแซ่บแซ่บ ปิ้งปลาทู นี่ครับเข่งละ20 บาทเพิ่มซื้อ ปลาทูเข่งละ20 บาทนะครับ ตำแตงใส่หัวหอมแดงเด้อคุณ FC เด้อ แซ่บแซ่บแซ่บ ก็เป็นกำลังใจให้ลุงเพชรด้วยเด้อคุณ FC ฝากกดไลค์กดติดตามช่องลุงเพชรชาแนลด้วยนะครับ แซ่บหลาย กินข้าวกันแล้วบ่คุณ FC มาเด้อครับเด้อมากินข้าวนำกัน ลุงเพชรกินข้าวให้อิ่มก่อนนะครับ ก็ลุงเพชรก็ทำคลิปสั้นๆ เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องลุงเพชรชาแนลด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ